อ่ะทีนี้มาดูทบทวนเปิดหนังสือ ดูหน้า 42 ก่อน การใช้ how many กับ how much ทบทวนกันอีกรอบ how many ใช้กับคำนามที่เป็นอะไรคะ เอกพจน์หรือพหูพจน์
How many ให้กับ
ใช้กับคำนามเอกพจน์หรือพหูพจน์
เอกพจน์ เอกพจน์
เอ้ยใช้กับคำนามที่นับได้หรือนับไม่ได้
นับได้
ใช้กับคำนามที่นับได้
นับไม่ได้ นับได้
How much ใช้กับคำนามที่นับได้หรือนับไม่ได้
นับไม่ได้
ใช้กับคำนามที่นับไม่ได้ ทั้งสองคำนี้มีความหมายว่ายังไงคะ
มีความหมายว่าเท่าไหร่
จำนวน
เท่าใด
เท่าไรนะคะจำนวนเท่าไร ยกตัวอย่าง how many มีคำไหนบ้างคะ
How many?
How many มีคำศัพท์ตัวไหนบ้างที่มันนับได้
How many?
มี
How many? How many?
student นับได้ไหม
Let
student นับได้ไหมคะ
ได้
student แปลว่าอะไรคะ
ได้นับได้นักเรียน
Student แปลว่านักเรียน teacher นับได้ไหม
ได้
teacher นับได้
ไหนมา
Table table นับได้ไหมคะ table table แปลว่าอะไรคะ
โต๊ะ
table แปลว่า
โต๊ะ
โต๊ะนะคะ table ก็คือโต๊ะ chair
เก้าอี้ นับได้
นับได้ไหมคะ
นับได้
นับได้นะคะคำนี้ก็คือเป็นคำที่นับได้ ต่อไปถ้าเป็น how much how much คำนามตัวไหนที่มันนับไม่ได้บ้างลูกยกตัวอย่างมาสิ
How much soup? How much tea? How
water นับได้ไหม
นับได้นับไม่ได้
water แปลว่า
น้ำ
น้ำ tea นับได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ tea แปลว่า
น้ำชา
น้ำชานะคะ
มิ้ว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 
milk นับได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ milk แปลว่า
นม
นม
Soup
sand
soup
sand นับได้ไหมคะ
Sand คืออะไร นับไม่ได้ครับ
นับไม่ได้ sand แปลว่า
ทราย
ทรายนะคะ butter butter นับได้ไหมคะ
Butter คืออะไร
butter คืออะไร
ผีเสื้อ
เนยนะคะ butter ก็คือเนยเนยนับได้ไหม
นับไม่ได้
ไม่ได้นะคะ แต่ทีนี้เขาก็จะมีกฎให้มาว่าถ้าเกิดเราจะนับคำนามที่นับไม่ได้ให้กลายเป็นคำนามที่นับได้ เราต้องเอาอะไรมาคั่นจำได้ไหมคะ
อะไร
เราต้องหาภาชนะใส่ให้มันใช่ไหม
อา หรือ
เราต้องหาภาชนะใส่ให้มันอย่างเช่น น้ำหนึ่งแก้ว น้ำไม่เอาน้ำหนึ่งขวด น้ำหนึ่งขวด น้ำหนึ่งขวด
ดีไหม
เราจะต้องบอกว่ายังไงเจอตรงไหม โอเค น้ำหนึ่งขวด เราต้องบอกว่าอะไรคะ A bottle of water น้ำหนึ่งขวด bottle ก็คือ ขวดนะคะ bottle ก็คือขวด ถ้าเราจะบอกว่านมหนึ่งกล่องล่ะคะลูก ต้องเป็นอะไรคะอ่ะ กล่องกล่องไว้ยังไงคะ box a box of milk นมหนึ่งกล่อง ถ้า เราจะให้นมหลายกล่องหรือน้ำหลายขวด เราต้องแก้เป็นยังไงคะ ถ้าน้ำหลายขวดก็ต้องเป็นสมมติน้ำสองขวด หนูก็ต้องเป็น two
Two water.
two Two bottle เติม s ให้มันด้วย two bottle of water น้ำสองขวด ถ้านมสองกล่องก็ต้องเป็นอะไรคะ Two box เติม es ข้างหลัง two boxes of milk แบบนี้ เข้าใจไหมคะ เราต้องเพิ่มตัวเนี้ยให้มัน ถ้าเกิดว่าเราจะให้มันเป็นคำนามที่นับได้ แต่ถ้าเรานับมันแบบเนี้ยเรานับไม่ได้ หรือมีใครสามารถนับได้ไหม น้ำที่คุณครูเทลงพื้นเนี่ย
นับไม่ได้
มีกี่หยด มีกี่เม็ด มีกี่มิลลิลิตร นะคะ
นี่เป็นร้อย
การที่เราจะนับได้เราต้องใส่ภาชนะให้มัน เราถึงจะนับมันได้ โอเคนะ ทีนี้มาดูอ่านคำศัพท์ เปิดหน้า 42 ค่ะลูก เริ่มจากไส้กรอก ไส้กรอก อ่านตามนะคะ sausage
Sausage.
sausage
Sausage.
pancake
Pancake.
pancake
Pancake.
fruit juice fruit juice
Fruit
coconut
Coconut.
coconut
Coconut.
แปลว่าอะไรคะ
มะพร้าว
มะพร้าว ต่อไป rice
Rice.
rice
Rice.
แปลว่า
ข้าว
ข้าว milk
Milk.
milk
Milk.
แปลว่า
นม
นม tea
Tea.
tea
Tea.
แปลว่า
ชา
น้ำชา ชาเฉยๆไม่ได้ลูกต้องบอกน้ำชา ต่อไป onion
Onion.
onion
Onion.
แปลว่า
หัว
หัวหอมไปค่ะ soup
Soup.
soup
Soup.
ออกเสียงเพอๆด้วย soup
Soup.
แปลว่า ซุป น้ำซุปนะคะ ต่อไป boil
Boil.
boil
Boil.
แปลว่า เด็กผู้ชาย monkey
Monkey.
Monkey
Monkey.
แปลว่า
ลิง
ลิง ต่อไป jam
Jam.
Jam
Jam.
แปลว่า
แย
แยม แยมอะไรคะนี่ แยมอะไรคะ
แยมแอปเปิ้ล
แยมแอปเปิลเพราะว่ามันมีลูกแอปเปิลอยู่ข้างในใช่ไหมลูก เขาก็เลยบอกว่าแยม jam jam apple jam นะคะ แยมแอปเปิลต่อไป lettuce
Lettuce.
Lettuce
Lettuce.
หัวผักกาดหรือว่าผักกาดหอมก็ได้นะคะผักกาดหอม ต่อไป water
Water.
Water แปลว่า
Water. น้
น้ำ bread
ำ
Bread
Bread.
Bread
Bread.
ออกเสียงเจอเจอด้วย bread แปลว่า
ขนม
แปลว่าอะไรคะ
ขนมปัง
ขนมปังเว้ยขนมปังเอามาอ่านลองอ่านเองไส้กรอกอ่านว่ายังไง
Sausage.
ขนมแพนเค้ก
Pancake.
น้ำผลไม้
ไม่รู้
น้ำผลไม้
น้ำผลไม้
Fruit juice Fruit fruit juice juice fruit juice
โอ้จุย
ต่อไป
Coconut.
Coconut ข้าว
Rice.
นม
Milk.
น้ำชา
Tea.
หัวหอม หัวหอม Onion
Soup.
Onion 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 ต่อไปน้ำซุป ซุปเด็กผู้ชาย
Boy.
ลิง
Monkey.
แยม
Jam.
ผักกาดหอม Lettuce
Lettuce.
Lettuce Lettuce ต่อไป น้ำ
Water.
ขนมปัง Bread bread ทีนี้เรามาแยกในหน้า 43 นะลูกนะ How many are there? How many are there? How many อะไร ในภาพเขาให้คำว่า coconut มา หนูก็ต้องเขียนบอกว่า How many coconuts are there อย่าลืมเติม s ให้มันด้วยนะคะคำถามอ่ะหนูดูตัวอย่าง